ไปเดินเก็บหม่อนมานะครับ เมื่อกี้ สิบ นาทีได้มาประมาณ หก ขีดนะ แวบเดียวนะครับ เวลาเขาออกเยอะเก็บแป๊บเดียวก็เสร็จนะ นี่นะ ทำไมเยอะเลย พี่เขามาตัดหญ้าได้ยินเสียงตัดหญ้าหน่อยนะครับ วันนี้ จองคิวไว้หลายวัน นี่นะ มัลเบอรี่หม่อนกินผลนะครับ อ่า ลูกม่วงๆ ถ้าอย่างนี้ก็คือเปรี้ยวปนหวานนะ แดงปนม่วง ถ้าม่วงม่วงเลยก็ จะอร่อยนะ หวานหวานนะครับ เดี๋ยวหาม่วงม่วง อ่า ลูกนี้ อ่า นี่ ถ้าม่วงประมาณนี้ก็อร่อยนะ นะครับ ถ้าไปล้างน้ำก็เบาๆมือนะครับ เพราะเขาแตกง่ายอ่อนอ่อนแอนะ เนี่ย โดนมือก็จะเป็นม่วงๆนะครับ โอเค ดูครับ หกขีดกว่านะ แป๊บเดียวเองนะ ถ้าเราปลูกเราก็กินเองนะครับ แค่เดินเก็บวันละสิบผลก็ได้ประโยชน์จากวิตามินที่เขามีนะ ผลไม้สีม่วงนะครับ แบบนี้นะ โอเคครับ สวัสดีที่บ้านสวนลุงติ่งพัทลุงกับ มัลเบอรี่อินทรีย์ปลอดสารพิษนะครับ มัลเบอรี่หม่อนกินผลนะครับ เก็บมาเมื่อกี้ สิบ นาทีได้มา หกขีดนะ แป๊บเดียวนะ ตอนนี้เอาไปล้างน้ำเรียบร้อยนะครับ คนที่แบบอยากจะให้เอาฝุ่นออกนิดนึงก็ล้างแบบเบามือหน่อยนะ เนี่ยนะครับ ผลเขาก็จะประมาณนี้นะ นี่นะครับ สีม่วงเนี่ยเป็นผลไม้ที่ดีนะนะครับ ถ้าเกิดออกแดงๆปนอย่างนี้ก็จะมีอมเปรี้ยวนะ ถ้าม่วงเลยก็จะหวานนะครับ นี่นะ แป๊บเดียวได้มานะ ถ้าเราทำเยอะๆเราก็จะได้เก็บนะฮะ ประมาณ หลังจากทำ สี่สิบห้า วันออกผลแล้วก็เริ่มทยอยสุกเนี่ย เราจะเก็บได้ประมาณสัก สอง อาทิตย์นะ แล้วก็จะหมดนะครับ แล้วก็ให้เขาพักต้นสักแป๊บหนึ่งนะ ให้สะสมอาหารในกิ่งแล้วเราก็ เริ่มทำใหม่วงจรเดิมนะ ถ้าเกิดเรามีหลายๆต้นเราก็แบ่งเป็นสี่ช่วงก็ได้นะครับ กลุ่มละสี่กลุ่มอะไรอย่างเงี้ย อ่า แล้วก็ทำไปนะ เนี่ยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้สวัสดีครับ หม่อนบาร์เบอรี่ อินทรีย์ปลอดสารพิษที่บ้านสวนลุงติ่งพัทลุงครับเพื่อนๆ